เพื่อนๆคะ เอ่อ ป้าศรีวันนี้มาเรียนรู้วิธีดูว่า เอ่อ รูของหอยหลอดเนี่ยมันอยู่กันยังไงค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะคล้ายๆแม่ลูกกุญแจ คล้ายๆแม่กุญแจ รูกุญแจค่ะ นี่คือ เป็นรูของหอยหลอดค่ะ จะอยู่ในนี้ เราก็จะเอาปูนแหย่ๆลงไปค่ะ แล้วหอยหลอดก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ การสังเกตรูว่ารูไหนมันเป็น รูของหอยหลอด รู รูของหอยหวาน อันนี้ก็จะ สังเกตกันได้ ง่ายๆอยู่ถ้าคนเป็นนะคะ ถ้าคนไม่เป็นก็จะสังเกตยากอยู่ อย่างป้าศรีนี่เพิ่งจะมาเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้วันแรกเลย น้องเขาบอกว่า ให้สังเกตเป็น เหมือนรูกุญแจค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆเลขแปดค่ะ การสังเกตนะคะ อันนี้คือรูของหอยหลอดค่ะ รูของหอยหลอดก็จะ ดูแล้วก็จะเหมือนกับ กุญแจบ้านเราอะค่ะ เหมือนกุญแจบ้านเราเลย เราเอาปูนกินหมากนะคะ ปูนแดงที่เรากินกับหมากเนี่ย เอาไม้จิ้มแล้วก็แหย่ลงไปในรูเนี่ย แล้วหอย หอยหลอดมันก็จะเด้งขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ขึ้นไหม
หายก็ไม่
เอามาแย่ใหม่
หนีไปหายแล้ว แย่ก็ไม่ขึ้นน่ะมันหนี มันไม่ขึ้นแล้ว
ไม่มีตัวแล้วมั้ง
นี่เดี๋ยวหนีไป
พอแล้วลูกอย่าไปแย่
มันแต่ลึกจัง
ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม มาแล้วมาแล้ว นี่ นี่ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้เก่งจังเลย เก่งมาก ไหนดูในกระป๋องดิ โอ้โหเก่งจังเลย ถือไว้ถือไว้ โอ้โหเก่งจังเลย ตัวเบอร์เริ่มเลยเหมือนปู นี่ เอาเอาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มา นี่พุ่งขึ้นมาเลย